ความเดิมตอนที่แล้ว ชายสวมหน้ากากลายเสือคนหนึ่งที่มีพลังในระดับที่ห้าได้มาชักชวนหวังเหยียนเฟิงและฉูจิงให้เขาร่วมกับองค์กรไถ่ถอน ตอนที่ สี่สิบแปด ชายสวมหน้ากากลายเสือพยักหน้าและกล่าวว่า แน่นอนว่าข้ารู้ แต่ในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เจ้าเคยได้ยินว่ามีสมาชิกองค์กรไถ่ถอนคนใด ถูกจับกุมและพาคนอื่นๆถูกจับกุมไปด้วยหรือไม่หวังเหยียนเฟิงตกใจเล็กน้อย จริงๆแล้วเขารู้เรื่องเกี่ยวกับองค์กรไถ่ถอนไม่มากนัก กุยกุยเป็นคนของเรา หลายปีที่ผ่านมา องค์กรไถ่ถอนก็มีระบบระเบียบมากขึ้น ตั้งแต่สถานะของสมาชิกทุกคน ไปจนถึงภารกิจต่างๆ จะมีการจัดการอย่างละเอียดรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะปลอดภัย ใช่แล้ว เรามีหน่วยลอบสังหาร แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นเรายังมีหน่วยข่าวกรองที่เป็นระบบด้วย เลือดและศรัทธาของมนุษย์ทำให้เราอยู่ร่วมกัน แม้ว่าอาจจะมีบางคนที่ตื่นขึ้นมาด้วยพลังการเปลี่ยนร่างเทพอสูรและยอมรับการเป็นอสูร แต่คนส่วนใหญ่ยังคงเลือกที่จะเป็นมนุษย์ เพราะเรายังมีรูปร่างเป็นมนุษย์อยู่ดี และไม่ว่าจะยังไง มนุษย์เราก็ไม่ได้รับการยอมรับจากพวกอสูรหรือภูต หวังเหยียนเฟิงสูดหายใจเข้าลึกๆ ถ้าข้าเข้าร่วมกับพวกเจ้าเจ้าต้องการให้ข้าทำอะไร ชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวว่า ครั้งนี้ที่ข้ามา มีอยู่สองเรื่องหลักๆ เรื่องแรก คือเราหวังว่าเจ้าจะเข้าร่วมกับเรา เจ้าไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมาย แค่จัดการดูแลพวกข้ารับใช้ที่อยู่ที่นี่ให้ดี ขยายจำนวนของพวกเขาให้มากขึ้น และสอนให้พวกเขาเปิดปัญญา ปลูกฝังความคิดของเราให้กับพวกเขา สำหรับเจ้าข้อนี้คงไม่ยาก เพราะยังไงเจ้าก็ทำสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว หวังเหยียนเฟิงถอนหายใจเล็กน้อยและพยักหน้า แล้วอีกเรื่องหนึ่งล่ะ ชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวว่า ข้าได้ยินมาจากกุยกุยว่า เจ้าฝึกสอนลูกศิษย์ที่ยอดเยี่ยมมากๆคนหนึ่ง เด็กคนนี้มีพลังถึงระดับที่สี่ตั้งแต่อายุยังน้อย องค์กรของเราตัดสินใจแล้วว่า เขาควรจะได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจังจากพวกเราข้าจึงต้องการมาพาตัวเขาไป หวังเหยียนเฟิงใจเต้นแรงขึ้น เจ้ากำลังพูดถึงถังซานใช่ไหม เขานึกตำหนิน้องสาวในใจ ที่ไม่บอกเรื่องนี้ให้เขารู้ล่วงหน้าก่อน เขายังเด็กมากและยังไม่ได้เป็นข้ารับใช้อย่างเป็นทางการ หวังเหยียนเฟิงกล่าว ชายสวมหน้ากากเสือโบกมือ เจ้าไม่ต้องห่วง องค์กรของเราจะจัดการทุกอย่างให้เอง ส่วนเขาจะได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจังหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ของเขาเองด้วย ข้าจึงต้องการมาทดสอบเขาก่อน หวังเหยียนเฟิงกล่าวอย่างหนักแน่นว่า ถ้าข้าไม่ยอมเข้าร่วมล่ะ ชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวว่า นั่นก็ไม่เป็นไร ข้าเชื่อว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับกุยกุยและการเปิดเผยความลับนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับเจ้า เจ้าก็คงจะรักษาความลับนี้อยู่ดี แต่ถ้าหากเด็กคนนั้นมีพรสวรรค์เพียงพอ ข้าก็จะพาตัวเขาไปอยู่ดี ไม่ว่าเจ้าจะเข้าร่วมหรือไม่ แล้วท่านจะทดสอบข้าอย่างไร ในตอนนั้นเองก็มีเสียงเด็กเล็กๆดังขึ้น เงาร่างหนึ่งได้ปรากฏตัวเข้ามาในห้องและปิดหน้าต่างอย่างเบามือ เขาคนนั้นคือถังซาน เมื่อเห็นถังซานกระโดดเข้ามา ชายสวมหน้ากากลายเสือก็ยกมือขึ้นโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อได้ยินคำพูดของถังซาน มือของเขาก็หยุดลง แววตาของเขาแสดงความประหลาดใจออกมา เด็กที่ดูอายุแค่ แปดเก้า ขวบ เหตุใดจึงซ่อนตัวได้ดีขนาดนี้ และยังสามารถรับรู้ถึงการมาของเขาได้อีก นี่แสดงว่าเขาต้องมีประสาทการรับรู้ที่ไวมาก ถังซานมานี่ หวังเหยียนเฟิงเรียกถังซานทันที ถังซานเดินไปหาหวังเหยียนเฟิงและฉูจิง ชายสวมหน้ากากลายเสือไม่ได้ขัดขวาง เขามองถังซานด้วยสายตาจับจ้อง และสำรวจถังซานตั้งแต่หัวจดเท้า การทดสอบง่ายมาก การต่อสู้จริง ถ้าเจ้าสามารถต้านทานการโจมตีของข้าได้หนึ่งนาที ถือว่าเจ้าผ่าน ชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่รู้ทำไม เมื่อชายสวมหน้ากากลายเสือมองไปในดวงตาของถังซาน เขาเห็นความสงบและความสุขุมในแววตาคู่นั้น ชายสวมหน้ากากลายเสือรู้สึกถึงความแตกต่าง เขามีลางสังหรณ์ว่า เด็กคนนี้จะต้องนำพาความประหลาดใจมาให้เขาอย่างแน่นอน ถังซานกล่าวว่า ข้าจะเข้าร่วมกับพวกท่านก็ได้ แต่ข้ามีเงื่อนไข โอ้ ชายสวมหน้ากากลายเสือมองถังซานด้วยความสนใจ เงื่อนไขอะไรล่ะ เจ้าคิดว่าจะผ่านการทดสอบของข้างั้นหรือ ถังซานไม่ได้ตอบความสงสัยของชายสวมหน้ากากลายเสือ แต่พูดถึงเงื่อนไขของตนเองออกมา ข้าหวังว่าพวกท่านจะจัดให้ข้าได้รับการฝึกที่เมืองเจียลี่ และข้าต้องการสถานะที่ปลอดภัยเมื่อข้าต้องอยู่ในที่แจ้ง หลังจากฟังการสนทนาของชายสวมหน้ากากลายเสือกับหวังเหยียนเฟิง ถังซานก็เข้าใจองค์กรไถ่ถอนมากขึ้น ไม่มีข้อสงสัยเลยว่าองค์กรนี้ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างแท้จริง เป้าหมายของพวกเขาฟังดูดี แต่ในความเป็นจริงนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก แต่การมาของชายสวมหน้ากากลายเสือทำให้เขามีโอกาสที่จะออกไปจากที่นี่ได้เร็วขึ้น ไม่เช่นนั้น เขาต้องรออย่างน้อยหนึ่งปี ถึงจะได้สถานะค่ารับใช้ และสามารถออกไปจากที่นี่ได้ การไปเมืองเจียลี่เร็วขึ้น หมายความว่าเขาจะได้พบกับเธอเร็วขึ้น สำหรับถังซานไม่มีอะไรสำคัญมากกว่านี้ ชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวว่า ปัญหาเรื่องสถานะของเจ้าพวกเราจะแก้ไขให้ แต่ทำไมเจ้าถึงต้องการไปเมืองเจียลี่ ถังซานนิ่งเงียบไปชั่วขณะ แสดงออกถึงความกลัวเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวว่า เพราะท่านป้ากุยอยู่ที่นั่น ชายสวมหน้ากากลายเสือกล่าวต่อว่า แล้วทำไมเจ้าถึงอยากเข้าร่วมกับพวกเรา ถังซานเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็วและกล่าวอย่างไม่ลังเลว่าเพื่อล้างแค้นให้ท่านแม่ของข้าเขาเม้มริมฝีปากดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชังสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการแสดงเขาเพิ่งจะอายุเก้าขวบเขาต้องแสดงออกให้เหมือนกับเด็กเก้าขวบเพื่อไม่ให้ถูกสงสัยแต่การจะล้างแค้นและความเกลียดชังเหล่านี้เป็นสิ่งที่ออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงชายสวมหน้ากากลายเสือมองถังซานแล้วถอนหายใจเบาๆเด็กน้อยข้าสนับสนุนการล้างแค้นของเจ้าแต่เจ้าต้องจำไว้ว่าอย่าให้ความแค้นบดบังดวงตาของเจ้าองค์กรไถ่ถอนของพวกเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นถังซานพยักหน้าอย่างเงียบๆและกล่าวว่าข้ารู้แต่สำหรับตอนนี้การล้างแค้นคือเป้าหมายที่ทำให้ข้าอยากเข้าร่วมกับองค์กรไถ่ถอนหากพวกท่านยอมรับเงื่อนไขของข้าข้าก็ยินดีจะเข้าร่วมชายสวมหน้ากากลายเสือพยักหน้าและกล่าวว่าดีงั้นให้เจ้าผ่านการทดสอบของข้าก่อนหากเจ้าผ่านแล้วเราค่อยมาพูดถึงเงื่อนไขกันถังซานเข้าใจดีว่าชายสวมหน้ากากลายเสือกำลังทดสอบศักยภาพของเขาในความเป็นจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาเข้าสู่เมืองเจียลี่เขารู้ดีว่ากุยกุยที่เขาเห็นในเมืองนั้นต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนเพราะช่วงเวลาที่เขาอยู่ในเมืองเจียลี่เขาเห็นว่ามีค่ารับใช้ไม่มากที่สามารถมีทรัพย์สินเป็นของตนเองได้และสองคนที่เขาเห็นหนึ่งคือแม่ของเหมยกงจือที่เปิดร้านชานมในสถานที่ที่สำคัญที่สุดใจกลางเมืองเจียลี่และอีกคนหนึ่งคือกุยกุยร้านชานมของแม่เหมยกงจือนั้นดูมีปัญหามากที่สุดเพราะตั้งอยู่ใจกลางเมืองเจียลี่โดยไม่มีเหล่าพวกอสูรเข้ามารบกวนเลยนี่พิสูจน์ให้เห็นถึงความพิเศษของร้านนี้สำหรับกุยกุยถึงจะไม่พิเศษขนาดนั้นแต่ก็มีทรัพย์สินเป็นโรงเตี๊ยมเล็กๆในเมืองเจียลี่และลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นข้ารับใช้ชาวมนุษย์เรื่องนี้ไม่มีปัญหาอย่างนั้นหรือถังซานคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่กุยกุยมีความเกี่ยวข้องกับองค์กรไถ่ถอนหรือได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังอะไรบางอย่างและเนื่องจากกุยกุยเป็นน้องสาวของหวังเหยียนเฟิงความเป็นไปได้ที่จะได้รับการสนับสนุนจากกองกำลังใหญ่ๆจึงมีไม่มากนักดังนั้นการคาดเดาว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์กรไถ่ถอนจึงมีน้ำหนักมากกว่าด้วยเหตุนี้ตอนที่ถังซานเข้าร่วมการแข่งขันชนกันเขาคาดการถึงตัวตนที่แท้จริงของกุยกุยเอาไว้แล้วและจึงต้องการให้เธอเห็นถึงศักยภาพของเขาวันนี้ที่คนจากองค์กรไถ่ถอนมาตามหาเขาเขาไม่แปลกใจเลยเพราะนี่คือสิ่งที่เขาหวังให้เกิดขึ้น การแก้ปัญหาเรื่องสถานะของเขา และการได้ไปเมืองเจียลี่เร็วกว่ากำหนด ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหวังเหยียนเฟิงและเขาอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่าองค์กรไถ่ถอนอาจจะไม่แข็งแกร่งมากนัก แต่การที่พวกเขายังอยู่รอดมาได้ และมีแนวคิดในการต่อสู้กับเผ่าพันธุ์อสูร ก็บ่งบอกได้ถึงความมั่นคงบางอย่าง และความมั่นคงนี้คือสิ่งที่ถังซานต้องการในตอนนี้ ดังนั้นการเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนั้นไม่ใช่การกระทำโดยไม่คิด แต่เป็นการวางแผนอย่างรอบคอบเพื่อให้บรรลุหลายเป้าหมายพร้อมๆกัน